สวัสดีทุกคนนะครับ ผม Konata นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Children of Silentown นะครับ เด็กๆในเมืองที่เงียบงัน เพจปกติกันดีกว่า save เหรอ ไม่มี save ครับ เลือกอันแรกไปเลย เราเข้ามาในเกมตอนนี้ เป็นเด็กสาวนะครับ ที่กำลังวาดภาพอยู่นะครับ เป็นภาพ ของตัวอะไรวะ นกเหรอ วาด เรากดวาดเลยครับ ภาพซูมมาที่เด็กแล้วก็วาดภาพอีกครั้ง ลูซี่ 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 Someone is calling me ใครบางคนกำลังเรียกกับคริใครบางคนกำลังเรียกฉันอยู่ เรากดยืนขึ้น เอ๊ะนั่นมันใครกันน่ะ ฉันไม่ได้ยินเลย Get closer ค่อยๆมองไปใกล้ๆครับ เป็นเด็ก ชายหรือเปล่า ลูซี่ ช่วยฉันด้วย เรากดเข้าไปใกล้ๆอีกครั้งครับ ใกล้มากครับ เหมือนเป็นเด็กหญิงหรือเปล่า ผมทรงสั้นๆครับ ใกล้อีก เข้ามาให้ใกล้กว่านี้ ลูซี่ ห้ามหันหลังกลับนะ Don't turn around What the fuck แมงมุมเหรอ เอ๊ะ เราฝัน มันเป็นแค่ฝันครับ เราตื่นมา ฉันฝันร้ายอีกแล้ว เฮ้ย มีใครโยน ลูกมะพร้าว อ๋อ เป็นบอล นี่ลูซี่ ส่งบอลมาให้ฉันหน่อยสิ เราก็เดินไป จับบอลครับ เราได้รับลูกฟุตบอลมา แล้วก็ เอาไปให้เด็กคนนั้นเหรอ ขอบคุณมากลูซี่ แล้วเอาโยนมันมาแล้วโยนมันมาให้ฉัน แล้วก็ว่าเอามันมาให้เขายังไงอย่างนี้เหรอ เราเอามาให้ เอาบอลไป ขอบคุณมากนะ เมื่อกี้นี้ฉันโยนมันไปไกลเกินไปน่ะ แล้วนี่เธอกำลังทำอะไรอยู่งั้นเหรอ ฉันฝันร้ายอีกแล้วอ่ะ ฉันก็เหมือนกัน จริงดิ แล้วนายทำยังไงถึงกำจัดมันไปได้ล่ะ ฉันก็เหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เวลาที่ฉันรู้สึกกลัวอะไรบางอย่าง ฉันจะซ่อนตัวไม่ให้เจ้าสิ่งนั้นมันเห็นฉัน แล้วนั่นมันก็ทำให้ฉันรู้สึกดีเวลาที่ฉันเล่นซ่อนหา แล้วเธอจะไปเล่นกับทุกคนไหม แต่เราต้องการคนอื่นๆมาเล่นด้วยอ่ะ แน่นอน ไปกันเถอะ โอเคทุกคนคือผมอาจจะไปไม่ลื่นไหลนะเพราะผมก็ไม่เก่งนะครับแต่ผมก็อยากจะฝึกตัวเองนะครับอย่างที่บอกครับ มาตรงนี้มาตรงนี้ เอาไปเอาไป รับไปสิ ปึ๊บ เป็นเด็กนะครับ 4-5 คนในเมืองเล็กๆนี้นะครับผมไม่เห็นผู้ใหญ่เลยนะคิดว่า นายไม่ควรหยุดบอลนะสกายอ๋อคนนี้ชื่อสกายนะครับ เราชื่อลูซี่ ฉันก็จะแสดง super shot ให้พวกเธอดูนะ เอาอีกแล้วเหรอสกาย นี่เราต้องเล่นกับดิสกาย เราต้องเล่นตามกฎนะ หรือเราจะเลือกเป็น ไหนในโชว์ให้ฉันดูหน่อยสิ เราก็จะบอกให้เขาโชว์ให้เราดูนะเขาจะเล่นอะไร งั้นก็ดูนี่ นี่แหละ super shot ของสกาย ครับบู เอ๊ะมันเข้าไปใน การ์เด้นอะไรวะสนามหญ้าเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ ใครกลับมาเนี่ยลูซี่ ลูซี่ฉันกำลังรอเธออยู่นะฉันบอกเธอว่า ห้ามมาช้านี่ กลับบ้านกันเถอะเรามีอาหารเย็นนะแล้วก็พูด อะไรวะ goodbye กับเพื่อนๆของเธอด้วยเหรอ ค่ะแม่อ๋อมีผู้ใหญ่อยู่ครับโอเค ค่ะหนูเราจะไปค่ะ ทุกคน พรุ่งนี้ไปเจอกันนะ โอเคครับเราก็จะกลับบ้านกัน โชคดีนะลูซี่ ฉันก็จะตั้งตารอเจอเธอเหมือนกัน แล้วตอนนี้ใครจะเป็นคนกลับไปเอาบอลมาล่ะ จำได้ว่าเด็กๆนี่มันก็เกือบจะมืดแล้วนะ กลับบ้านกันก่อนเถอะ yes โอเค กายต้องไปเอาบอลนะ แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะ <laughs> วิ่งผ่านไปทุกคน เราถึงแล้ว ลูซี่ เวลาที่เธอปรากฏตัวน่ะฉันจะต้องเห็นเธออยู่บ้าน ฉันพูดถูกไหม ที่รักทำไมคุณไม่มาช่วยฉันล่ะ ไปทำ อาหารสำหรับคืนนี้ซะ แล้ว เราจะได้เข้านอนและตื่นตอนเช้า อย่าทำให้พวกเราไปตามหาเธออีกครั้งนะ ไปช่วยแม่ซะ มันบอกเราไปช่วยแม่ คือบางทีผมแปลแบบแข็งกระทือนะครับทุกคนเพราะว่าผม <sighs> รู้สึก ถ้าผมแปลได้แบบคำศัพท์ได้ดีกว่านี้มันอาจจะดีแบบผมอาจจะดีกว่านี้นะครับทุกคน ก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะผม ก็ยังไม่เก่งนะครับ ที่มันเทียน <laughs> แปลว่าอะไรนะ นี่มันคือเทียน เรามักจะใช้มันตอนไปห้องใต้ดิน ที่ห้องใต้ดินอ่ะ หลังจากที่เราทานอาหารเย็นเสร็จ แม่และฉันก็จะช่วยพากันเล่น สิ่งนี้ เธอเล่นได้เก่งมากเลยล่ะ The cupboard มันเอาไว้เก็บสิ่งของอะ ตอนนี้มีกล่องครับไปดูกล่องกัน กล่องเพลงนี่มันล็อกอะแม่จะพูดว่ามันพัง แต่ว่าฉันน่ะ อะไรวะ เก็บมัน แม่ กล่องเพลงนี้มันถูกล็อกอยู่ แม่บอกว่ามันพังแล้ว แต่เธอก็ยังจะเก็บมันเป็น ที่ระลึก โอเคครับ เรามาออกไปข้างนอกได้นะ แต่ผมยังไม่ออกนะ อันนี้คือเกลือซอส เราต้องเก็บเกลือไว้ที่สูงๆเพื่อป้องกันเจ้าแมวนั่น มาเล่น สเคนตี้ นี่เธอยังนอนอยู่เหรอเนี่ย นี่นายยังอยู่ โอ้โห แมวโกรธเราด้วยครับทุกคน ตอนนี้คือเตาผิงไฟ ไฟเกือบจะดับแล้วสิ มานี่จ้ะที่รัก เราจะกำลังทำ อาหารสำหรับ ค่ำคืนนี้ ลูกช่วยไปเอา อะไรวะ เอากระทะให้แม่หน่อยได้ไหม กระทะนี่เหรอครับ มานี่เหรอคะ มาแล้วจ้ะ small pan ไม่ใช่ เราต้องเอากระทะไม่ใช่เหรอวะ กระทะสำหรับทำเนื้ออะทอดเนื้อ วันนี้พวกเรากำลังจะทำซุป เราคงไม่ต้องใช้มันหรอกมั้ง ตรงนี้ล่ะ โอเคเหมือนกัน อ่ะ เราเอาอะไรมาให้แม่ก็ไม่รู้ ที่ตักซุป โอเค ขอบคุณมากลูก ตอนนี้ลองหาสิ่งที่แม่คิดว่าจะต้องใช้ในการทำอาหารในเย็นนี้ เหมือนว่า ไฟเรากำลังจะดับนะ เราต้องหาไม้มาใส่ในเตาผิง ลองเปิดหาในแถวกล่องดู แล้วก็จุดไฟอีกครั้ง แม่จะเริ่มทำสตูแล้ว ระวังนิ้วด้วยนะ อย่าให้ไฟมันไหม้ล่ะ อย่าให้ไฟลวกนิ้ว โอเคครับ เราจะต้องไปหาไม้ในกล่องหมายถึงกล่องนี้เปล่า ไม่ใช่นะ ข้างบนเหรอ เราลองขึ้นไปข้างบนนะ อันนี้เหมือนจะเป็นห้องนอน โอ้ ทำไมไดอารี่ของฉันถึงตกอยู่บนพื้นล่ะ เก็บมันขึ้นมา ลูซี่ไดอารี่นะครับ เราได้มา ตอนนี้เราสามารถใช้ไดอารี่ได้นะครับ เวลาที่ลูซี่นั้นปฏิสัมพันธ์กับสิ่งของข้างๆนะครับ จะมีข้อความขึ้นในไดอารี่หรือเปล่านะ ผมคิดว่า My collection สิ่งที่ฉันสะสมไว้ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ อ่ะ เอามาคืน ตรงนี้มีเจ้าหนูขายลาน มาถึงมาตกอยู่ตรงนี้นะ You got a toy คุณได้ตุ๊กตาหนู ตรงนี้มีภาพดำๆครับ ฉันได้ยินเสียงจากใครสักคนในป่า ตรงนี้น่าตกใจจริงๆ ที่ในเกะนี้มีแต่ถุงเท้าเต็มไปหมด เดี๋ยว ตรงนี้เราเปิดดูไดอารี่ไม่ได้นะครับ หน้าต่าง จากมุมตรงนี้เราสามารถมองเห็นป่าและก็ชาวบ้านในหมู่บ้านได้ถึงหมู่บ้านได้ ในกล่องนี้เปล่าเราต้องเปิดกล่อง นายหนักมากนะรู้ไหม เขาไม่ออกเลยวะเราต้องหาของเปล่า หาอะไรดีนะตรงนี้ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะนอนอยู่ที่นี่ แต่ว่าตอนนี้ เดี๋ยวดูสิ อ๋อ เดี๋ยวโอเค เราเอาตุ๊กตาหนูให้เจ้าแมวครับ แล้วก็ค่อยเปิด หนูนี่ ตามไปสิ อุ้ยเกือบตก ฮู้จะเป็นยังไงนะ ถ้าเจ้าสิ่งนี้มันตกลงไปที่พื้นแม่คงด่าฉันตายแน่ เราค้นพบโน้ตนะครับ เปิดยังไงวะ อ๋อ นี่ เราต้องไปเนาะ เปิดกล่อง คุณได้ไม้มาแล้ว แล้วก็เอาไม้ไปใส่ไฟ ปึ๊บ เสร็จแล้ว แล้วก็มาคุยกับแม่เหมือนเดิม บอกให้เราเอาเทียนนี่ครับ แล้วก็ไปจุดไฟ ปึ๊บ โอเค แล้วเราก็ไปห้องใต้ดิน ใช่ไหม โอเคครับ เราลงมา มันมืดมากเลยอะโอเค เราใส่ไฟตรงนี้ปึ๊บ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่เราจะหยิบของที่สูงจากที่ตรงนี้ แต่ว่าเจ้าพวกแมวมันมักจะชอบแฮมหรืออะไรต่างๆ เราต้องทำมันไว้ตรงนี้เพื่อไม่ให้เจ้าพวกแมวมันได้เอาไปกิน ผมแปลแบบมัวๆ ตรงนี้เราสามารถคุยกับเจ้าเหมียวได้ครับ โอเค สเคนตรี นายคิดทำอะไรของนายน่ะ สเคนตรีออกไปห่างจากปลานะชิว เราไล่แมวนะครับแมวกระโดดแล้วก็วิ่ง สัตว์เลี้ยงนี่มันอะไรกันนะ นี่คุณพูดอะไรเกี่ยวกับลูก้างั้นเหรอ2 วันผ่านมานี้ พ่อของเธอนั้น ไม่อยากจะให้ผู้คนรู้ แต่มันดูโจ่งแจ้งมาก โอ้ไม่นะ ไม่ต้องกังวลไป มันไม่จบง่ายๆหรอก เราไม่มีทางลืมเราอ่ะ มีกฎอยู่นะที่รักไม่มีใครลืมมันได้หรอกนะ ไม่มีเลย ทำไมคุณถึงพูดถึงสิ่งนั้นอีกล่ะ มันเป็นระยะเวลานานมากตั้งแต่ที่ มีความเงียบตกลงมาอยู่สู่หมู่บ้านของพวกเราหมู่บ้านนี้ ใช่ฉันรู้ผมรู้แต่ว่ามันต้องเกิดปัญหาแน่และมันจะต้องเกิดปัญหาอีกครั้งแล้วเราก็ไม่มี ทางป้องกันด้วย แล้วพ่อของคุณทำยังไงงั้นเหรอ ในตอนนี้ลูซี่ ฉันจะไปดู เขาในวันพรุ่งนี้กันแล้วกัน ตอนนี้เรายังไม่สามารถ รู้อะไรได้มาก นี่เมื่อกี้นี้พวกเขากำลังคุยอะไรกันงั้นเหรอ มีคนหายงั้นเหรอเราทำศัตรูนะทุกคนแล้วก็มาคุยกับแม่ใหม่โอเค แม่คะ อะไรเหรอลูซี่ คือว่าไม่มีอะไรค่ะ เราต้องเอาเก้าอี้นะครับ โอเคเราต้องการนี่ครับ แล้วก็มาวาง ตรงนี้ แล้วก็หยิบขึ้นไปหยิบเกลือ พื้นที่อยู่ที่นี้นะ โอ้เฮียแมวกลัวให้ลูซี่ พระเจ้า ลูกโอเคใช่ไหม ทำให้แม่ตกใจเลยนะเมื่อกี้เนี่ย เอามาให้แม่แล้ว ส่วนเธอนะเจ้าสัตว์น้อยออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไปเลยข้างนอกค่ะเธอจะไปไหนนะลูซี่ พระอาทิตย์กำลังจะลับฟ้าแล้วนะเธอควรอยู่ที่บ้าน หนูแค่ไปหลังบ้านเองค่ะ ข้างนอกน่ะ ตรงหลังบ้านพอยังมีแสงอยู่หนูไปไม่ไกลหรอกนะ โอเคลูก เมื่อไรที่อาหารเย็นพร้อมแล้วแม่จะเรียกลูกนะ แล้วก็ลูกต้องมาที่นี่ทันทีนะ โอเคหรือเปล่าครับจ้าที่รัก โอเค แต่อย่าไปไกลนะ หมู่บ้านนี่นะตอนคืนมันไม่ปลอดภัย ครับพ่อ ไป เราข้างนอก มา มอลลี่ มันแค่แป๊บเดียวเองน่ะ แล้วก็มันไม่ได้ไกลจากบ้านเราด้วย เจ้าแมวบ้าเอ้ย เขาทำให้ฉันตกลงมา ตรงนี้มีคุณยายอยู่ครับคุณ สาวน้อย สาวน้อย คนตัวของเธอน่ะ มีเกลือเต็มไปหมดเลยนะ เขาชื่อว่าสเคนตี้ เขาทำให้ฉันตกลงมาจากที่สูง ตอนที่ฉันกำลังถือเกลืออยู่นะคะ เขาเป็นสัตว์เลี้ยงเจ้าปัญหาตัวจริงเลยล่ะ เขามักจะมองหาปัญหาอยู่เสมอ <laughs> แน่นอนว่าพวกเจ้าแมว มันเป็นพวกขี้เล่นนะ รอก่อน รับที่ไป Pendant is look like rubbish เหมือนขยะ Pendant แปลว่าอะไร Pendant เป็นพวกเครื่องเขียน สร้อยคอเครื่องเขียน มันเหมือนกับขยะเลย เราได้มาครับ ลูซี่ เธอน่ะ จะเป็นเด็กที่กล้าหาญมากๆเลยนะ เธอเข้าใจแล้วใช่ไหม คุณหมายความว่ายังไงเหรอคะ ฉันก็แค่ผู้หญิงแก่โง่ๆ เธอจะไม่ต้องช่วยฉัน ไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้นะ ใช่ไหม เอ๊ะ อะไรของคุณยายกันนะ บางทีแล้วด้ามจับมันอาจจะตกอยู่แถวนี้ก็ได้ ว้าว มันออกมาจริงๆด้วย อ๋อ บางทีหักนิดเดียวด้ามจับอาจจะหล่นก็ได้ จริงด้วย เราต้องสั่นระฆัง โอเคเราได้ของมา ในโน้ตนะครับ นี่เรามีระฆังขึ้นมาแล้วอัน ไปต่อ อ๋อ มืด แล้วก็มืดลง หรือว่ามืดแล้วตอนนี้ เป็นเวลากลางคืนแล้วครับ เรา ลูซี่ อาหารเย็นพร้อมแล้วนะ กลับมาบ้านเร็ว กำลังไปค่ะ สเคนตี้ มากับฉันเร็วๆสิ สเคนตี้ นายกำลังจะไปไหนน่ะกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ พูดภาษาไหนครับดูภาษากลาง เราต้องมาตามแมวครับทุกคนไปได้ไหมสเคนตี้มันมืดแล้วนะ เฮ้ย ฉันว่าไงดีเราก็ตามสเคนตี้มาครับสเคนตี้
อืม
โอเคสเคนตี้ได้โปรด เสียงระฆังครับทุกคน
มืดแล้วไงให้เข้าบ้านใช่ไหมแน่นอนเลย
นายอยู่ไหนนะสเคนตี้ หนาวจังเลยน่ากลัวมากๆ
ว่ามันต้องมี something
แล้วตอนนี้นะครับ อะไรน่ะนั่นอะไรน่ะสเคนตี้เหรอ นั่นนายใช่ไหมสเคนตี้ เสียงมันเหมือนผีอยู่เลย ฉันไม่ชอบที่นี่เลย ต้องหนีปะ
มีได้ก็เลยได้เลย
ไม่นะ เราโดนความมืดกลืนกินเข้าไปนะทุกคนเมื่อกี้นี้ เฮ้ยเรากลับมาในบ้านครับ เราจะวิ่งมาสุดชีวิตแล้วกลับมา ข้างนอกนั้นมันมีอะไรบางอย่าง มีใครรู้หรือเปล่านะว่าเกิดอะไรขึ้นกับสแคนตี้ อ๋อสแคนตี้ ฉันคิดว่านาย ไปแล้วซะอีกฉันกังวลมากเลยนะ และนายก็ต้องอยู่ที่นี่ตลอดเวลา ห้ามไปไหนเด็ดขาด เจ้าแมวบ้า ห้ามวิ่งไปมั่วซั่วได้แล้ว ลูซี่อาหารเย็นพร้อมแล้วนะ มาเร็วแม่กันละพวกเรากำลังรอเธออยู่นะ หนูกำลังไปค่ะ ลูซี่ ค่ะ แล้วก็มาครับทุกคน แม่ก็เล่นพิณให้เราฟังแล้วก็ร้องเพลงนะครับ เราได้รับโน้ตดนตรีมา โอเคครับ ดีมากลูซี่ แต่พอแค่นี้ก่อนนะสำหรับวันนี้น่ะ โธ่ หนูอยากจะเล่นให้มากกว่านี้อีกนะคะ แต่ลูซี่ นี่มันน่ะเกินเวลานอนแล้วนะ ดังนั้นแล้ว ไม่มีใครมาร้องเพลงในตอนนี้หรอก หนูอยากเล่นตอนนี้แล้วมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า หนูคิดว่ามันน่าเบื่อมากเลย แต่หนูชอบร้องเพลงกับแม่นะ จริงเหรอ งั้นเรามาร้องเพลงให้มากกว่านี้ นะ ค่ะ อ่ะ และนี่ครับ เรามายืนดูนอกหน้าต่างนะครับ ความมืดในเมือง เป็นป่ามืดแบบน่ากลัวสุดๆมีบางอย่าง เสียงคำราม แล้วก็ดับไป เราอาศัยอยู่ท่ามกลางป่านั้นมาโดยตลอด ลูซี่ ที่รัก ได้ยินหรือเปล่าลูก ฮะ ตอนร้ายอีกแล้ว คนครับ เรื่องราวหลายๆอย่าง เกิดอะไรขึ้นครับ ทุกอย่างดูปนเป น่าสงสัย มีความลึกลับ เราจะกำลังจะเข้าไปป่า สายสัมพันธ์กับสกาย คนอื่นในหมู่บ้าน ความลึกลับในป่านั่น เสียงคำรามนั่น หมาป่าล่ะ Children of Silentown เด็กๆในเมืองที่เงียบงัน กำลังจะเข้ามา รอการเข้ามาครับมิซู อ๋อโอเคครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Children of Silentown นะครับ นี่ก็เป็นแค่ demo นะครับรอตัวเต็มมาในปี 2021 ก็คือปีนี้นะครับผม ใช่ปะ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าตัวเต็มมาไหมนะผมจะพยายามเก็บตังค์ซื้อนะครับ แล้วก็ผมมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ